สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้วันที่ 25 เมษายน 2566 นะคะ เรามาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อตังสี่นะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อน วันนี้เป็นการทำบุญประจำปีของศาลเจ้าพ่อ ตังสี่จังหวัดสุรินทร์นะคะ งานก็เริ่มแล้วนะคะเพื่อน FC เริ่มวันนี้นะคะ วันที่ 25 เมษายนนะคะ 2566 เดี๋ยวเรามาชม บริเวณหน้างานกันก่อนนะคะ อันนี้ก็รถก็ อันนี้บริเวณศาลเจ้าพ่อเต็งสี่นะคะเพื่อนก็จะมี การแสดงและก็มี โรงทานนะคะเพื่อน มีแจกอาหารนะคะ งานทำบุญประจำปีนะคะเพื่อนปี ก็จะมีนางรำเด็กๆนะคะ มาร่วมนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น โต๊ะอาหารนะคะ ก็คงจะเป็น รอมาแจกกันนะคะเพื่อน ก็ต้องรอดูนะคะ ที่บริเวณงานนะคะไม่ได้ฟรี ฝั่งนี้ก็จะเป็น ติดริมถนน ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ บริเวณ ศาลนะคะ สวยงามนะคะ จัดได้สวยงามมากเลยนะคะ
ได้เยอะ
อันนี้ก็จะมี นางรำ สวัสดีค่ะ พี่มาจากช่องตะวันรัศมีLifeStyles นะคะ มาถ่ายนางรำเนาะจะรำกี่โมงคะลูก
เริ่มงาน6 โมง
เริ่มงาน6 โมงใช่ไหมอันนี้เริ่มเข้ามาแล้วเนาะมาจากโรงเรียน
ค่ะ โรงเรียนอะไรคะ
วานิชนุกูลใช่ไหมคะก็มีนักเรียนมาจากโรงเรียนวานิชนุกูลวันนี้มีรำกี่ชุดคะ
มีการแสดงทั้งหมด6 ชุดค่ะ
6 ชุดนะคะ เริ่มแสดง6 โมงเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ขอบคุณนะคะ แล้วอาหารที่ในถนนนี้เขามาเป็นแจกโรงทานหรือยังไงคะหรือไง
ใช่ค่ะเป็นโรงทาน
เป็นโรงทานนะคะเพื่อนๆนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ลูกสาวขอบคุณมากค่ะ นี่ก็บริเวณงานนะคะเพื่อน สวยงามนะคะ ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อตังสี่นะเป็นงานประจำปีนะเพื่อน FC เราก็เคยพามาเที่ยวแล้ว แต่วันนี้เราพามางานฉลองนะคะ ก็จะมี นางรำ น้องมาจากโรงเรียนวานิชนุกูลนะคะเพื่อน งามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูรอบนอกนะคะ FC นะคะ เตรียมอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นักร้องนะคะแม่จำได้แล้วที่ร้องในงาน
ประจำปีนะครับศาลเจ้าตังสีปึกเขาพรหมานะครับประจำปี
อะไรนะ วัน
2566 นะครับวันนี้วันดีวัน 25 เมษายน
ตรุษจีนใช่ไหม ใช่ งานงิ้วนะคะ หนูชื่ออะไรลูก หนูชื่ออะไร
2566 ก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง
ผมชื่อต้นข้าวครับ
ต้น
ชาวจังหวัด
จริงชื่อ
ข้าว
สุรินทร์ทุกท่านเลยนะครับ
เด็กชายชินวัฒน์รุ่งหลาดไพศาลครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็มาร้องเพลงด้วยใช่ไหมลูก
แล้วก็สำหรับนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับที่เดินทางมาถึงนะครับศาลเจ้าตังสีปึกเขาพรหมานะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับไปกราบไหว้นะครับศาลเจ้าด้านในก่อนได้เลยนะครับ
นะคะ อ๋อค่ะก็น้องอยู่โรงเรียนวานิช นุกูลนะคะขอบคุณน้องต้นข้าวมากนะคะลูกขอบคุณมากค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
วันนี้เราเปิดโรงทานให้ทุกท่านนะครับได้เข้าไปกราบไหว้
นี่ก็น้องต้นข้าวนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกท่านก่อนนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
นักร้อง เสียงดีมากนะคะคนนี้แล้วก็เต้นเก่งมากเลยนะคะคนนี้นะคะ
ใช่ค่ะเดินผ่านไปผ่านมานะคะอย่าลืมแวะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะถือว่าของวันนี้นะคะศาลเจ้าพ่อตังสีนะคะเป็นศาลเจ้าประจำจังหวัดสุรินทร์ของเราที่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ได้ให้ความเคารพแล้วก็ศรัทธานับถือนะคะอย่าลืมแวะไหว้กันก่อนนะคะถ้าท่านใดยังไม่เคยไหว้นะคะเข้าไปข้างในเลยนะคะจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำให้นะคะ
ก็ ทำบุญศาลเจ้าพ่อตังสี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรา มาเดินรอบงานนะคะเพื่อน
ครับผมแล้วก็ศาลเจ้าตังสีปึกเขาพรหมานะครับถือว่าเป็นศาลเจ้าที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่คู่ชาวสุรินทร์มานับร้อยปีแล้วนะครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น โรงทานนะคะ อยู่สองทาง
ใช่
อ๋อนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับที่เราได้นะครับมาจัดงานทำบุญนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทำบุญนะคะศาลเจ้าพ่อเต็งสี่ก็
นะครับกับพี่น้องชาวจังหวัด ท่านนะครับ ด้านในนะครับก็จะมี
100 กว่าปีแล้วนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านได้กราบไหว้นะครับเมื่อท่านเดินทางมาถึง
สำหรับศาลเจ้าพ่อเต็งสี่นะคะตังสี่นะคะเพื่อน
แล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ที่คู่อยู่คู่ชาวสุรินทร์
กราบไหว้ วันนี้นะครับเรามีโรงทานนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
มาเป็น100 ปีแล้วนะคะ ก็
พี่น้องชาวจังหวัด
เป็นโรงทาน
เลยค่ะ
นะคะ
ที่สวยหรือว่าจัดทาง เกิดคนที่พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ จัดงานจัดทั่วไปแล้วนะคะถือว่า
นี่นะคะ
ท่านมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะอิ่มท้องอิ่มบุญด้วยกันเลย
อันนี้ก็จะเป็น
นะคะ
โรงทานนะคะเพื่อนๆก็ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นนะคะ ก็จะมีอาหารนะคะ ก็รอแจกนะคะ
เรียนเชิญ
ตรงนี้นะคะก็ ห้างทองมังกรทองก็มีร้านอาหารนะคะเพื่อนๆก็มาแจกนะคะ ให้กับ เป็นโรงทานนะคะเพื่อนๆ มีสุดเลยนะคะเพื่อนๆก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวเราเดินรอบเลยนะคะ ก็จะมีขนมนะคะ ฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆ FC เดี๋ยวเราอ้อมเลยนะคะเดี๋ยวเราอ้อมก่อน ก็จะมีมารอนะคะก็ยังไม่ได้เวลาแจกโรงทานนะคะ FC นะคะ อันนี้อยู่ด้านหลังนะคะ ก็พามาเดินรอบนะคะศาลเจ้าพ่อทั้งสี่ก็เป็น ศาลเจ้าพ่อศาลโบราณนะคะ อายุ100 กว่าปีแล้วนะคะ ที่ในจังหวัดสุรินทร์นะคะ ผู้จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ จะมีกลุ่มนะคะฝั่งนี้นะคะ
ก็ขอให้ท่านนะครับได้เข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนได้เลยนะครับก่อนที่จะออกมารับโรงทานกันนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกประมาณ
นี่ก็เป็นบริเวณศาลเจ้าพ่อเต็งสี่นะคะ วันนี้นะคะก็
35 นาทีนะครับเราถึงจะ
จะ
เริ่มที่จะแจกโรงทานกันนะครับก็ขอให้เข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนได้เลยนะครับเราจะเริ่มนะครับแจกโรงทานกันในเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เริ่มโรงทานเวลา 8 นาฬิกานะคะก็จะแจกโรงทานนะคะ ก็มีโรงทานประมาณ 50 กว่าโรงทานเลยนะคะเพื่อนๆ FC
ใช่แล้วค่ะในช่วงนี้นะคะ ระหว่างที่รอนะคะก็สามารถเดินนะคะเดินขึ้นไปชมนะคะ
นะคะเยอะแยะเลยนะคะสองฝั่งทางเลยนะคะ
เดินขึ้นไปชมศาลเจ้าพ่อตังสี่ของเราซึ่งสวยงามแล้วก็สง่ามากเลยนะคะ ซึ่งประวัติความเป็นมานะคะครูมิกขออนุญาตเอ่ยชื่อพิธีกรคู่นะคะครูมิก นะคะ
ครับผม
ศาลเจ้าพ่อทั้งสี่นะคะดั้งเดิมของเราจะอยู่ที่มุมสามเหลี่ยมข้างโรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากมีผู้มีจิตศรัทธานะคะ ผู้มีจิตศรัทธาได้มาทำบุญกันอย่างหนาแน่นนะคะ แล้วก็พื้นที่ค่อนข้างจะคับแคบ
เพื่อน FC เราก็พา
ทางคณะกรรมการนะคะก็ได้
เดินรอบศาลเจ้าพ่อตังสี่แล้วนะคะเพื่อนๆ FC
อัญเชิญท่านได้ มาตั้งที่จุดใหม่ที่
วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วม
ท่านทุกท่านได้มองเห็นอยู่ณจุดนี้นะคะ ซึ่งสง่างามสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะคะ
สักการะศาลเจ้าพ่อตังสี่
เป็นศาลเจ้าพ่อตังสี่นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามนะคะ
ของเรานะคะ ก็ระวังอย่างยิ่งว่า
ครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าเดิมนะครับศาลเจ้าตังสีนะครับอยู่คู่กับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์มานับร้อยปีแล้วนะ
เพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้
ใช่
ครับ
รับชม
แล้วค่ะ
แล้วก็
ด้วยความ
สืบเนื่องมาจากเป็นมาจากบรรพบุรุษนะครับ
บันเทิงนะคะ
ชาวจีนนะครับที่ได้
วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
มานะครับปักหลักแหล่งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ได้เลื่อมใสเกิดความศรัทธานะครับก็ได้ตั้งศาลเจ้ามาเพื่อให้พี่น้องชาวจีนะครับได้ใช้กราบไหว้แล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกันนะครับแล้วก็
ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะ
ได้ตั้งมาอยู่
เราก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านนะคะ
ตรงบริเวณแถวหัวมุมนะครับโรงพยาบาลนะครับนับร้อยปีแล้วนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับก็ได้มีการขยับขยายปรับปรุงนะครับให้สวยงามนะครับก็จึงได้ย้ายมาอยู่บริเวณใกล้ๆตรงนี้นะครับห่างประมาณ 100 เมตรนะครับเป็นศาลเจ้า
ที่มาชมคลิปของเราแล้วก็เพื่อนๆ ทั่วไทยทั่วโลกนะคะจงมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ
อันใหม่นะครับ ซึ่งมีความสง่างามสวยงามโอ่อ่าแล้วก็
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ
ดูแล้วมีความน่าเลื่อมใสมีความขลังเป็นอย่างมากเลยนะครับ
เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ตอนนี้นะครับเด็กๆของเราก็ได้มา
กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ
วาง blocking นะครับที่จะทำการแสดงกันในค่ำคืนนี้นะครับ ซึ่งเป็นการแสดงจากโรงเรียนใช่ไหมครับพี่แจ๊ค
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะจากโรงเรียนวานิชนุกูลนะคะแล้วก็มีจากโรงเรียนเสียงเพลงด้วย
บ้านสีเพียแล้วก็จิตกุศลของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ของเรานี่เองครับ
ใช่ค่ะเห็นว่าผู้มีจิตศรัทธาจะมาเยอะมากเลยนะคะทางคณะกรรมการก็ปิดรับการ